เพื่อเป็นการส่งเสริมสัมมาปฏิบัติ อาตมาจะขอเล่าเรื่องในสมัยครั้งพุทธกาล ในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นมี พระลูกหนึ่ง นะ ได้ เป็นลูกของเศรษฐี ได้เห็นชาวบ้าน ไปฟังธรรมะที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร ก็ได้ตามชาวบ้านไปฟังธรรมะ พอฟังธรรมะแล้วก็ศรัทธาเลื่อมใสในพระธรรมคำสอน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้กลับมาบ้าน มาขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่บวช แต่ คุณพ่อคุณแม่พูดว่าลูกเอ๋ยอย่าบวชเลย การบวชนั้นเป็นของยาก บางครั้งเราอยากได้ของร้อนก็ได้ของเย็น บางครั้งเราอยากได้ของเย็นก็ได้ของร้อน อีกอย่างพ่อกับแม่ก็มีลูกอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น อย่าบวชเลย ลูกชายพอได้ฟังดังนั้น เมื่อคุณแม่ไม่ให้บวชก็เลย เข้าห้องปิดประตูล็อกก่อน อดข้าวประท้วง บ้านเฮามีบ่อดข้าวประท้วงอย่าบวชหลาย อดข้าวประท้วงเป็นเวลาถึงเจ็ดวัน พ่อกับแม่ก็เลยปรึกษากันว่า ถ้าเราไม่ให้ลูกชายของเราบวช ลูกชายของเราจะต้องเสียชีวิตแน่นอน ก็เลยอนุญาตให้ลูกชายบวช ลูกชายดีใจมากได้กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ ไปบวชในสำนักของพระศาสดา เบื้องต้นก็บรรพชาเป็นสามเณร พออายุครบ ยี่สิบ ปีก็บวชพระ หลังจากนั้นก็บำเพ็ญสมณธรรมจนครบห้าพรรษา ก็ได้ลาพุทธเจ้าคณะสงฆ์ไป บำเพ็ญเพียรสมณธรรมในป่า เป็นเวลาถึง สิบสอง ปี จักปีแล้วยาย หาบวกสิบสองเป็นจักปี สิบเจ็ด ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เฒ่าเด้ มีลูกตอนอายุหลาย จะได้ลูกชายก็เกือบห้าสิบแล้ว บวกอีกสิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่กันนี่ บวกเน่นพร้อม ยี่สิบกว่าแต่สามสิบคนแหละ ก็เลยทรัพย์สินเงินทองที่มีก็ พังพินาศเป็นเศรษฐีแต่ว่ารักษาทรัพย์สินเมื่อไหร่ เพราะว่ามีข้าทาสบริวารก็ไม่ซื่อสัตย์สุจริต ลักเล็กขโมยน้อยหยิบฉวย นะ ก็เลยต้องขอทานเขากิน เป็นเศรษฐีตกยาก ในฝ่ายของลูกชายของเศรษฐีก็คือพระนี่ ท่านก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมในป่าเป็นเวลาถึง สิบสอง ปี ต่อมี ต่อมามีพระภิกษุวัดพระเชตวันเดินทางผ่านมาวัดท่าน ท่านก็ถามว่ามาจากไหนได้ทราบว่ามาจากวัดพระเชตวัน ก็ได้ถามข่าวคราวพระศาสดาสบายดีไหมได้รับคำตอบว่าสบายดี หลังจากนั้นท่านก็ถามถึงเศรษฐี สองตายายว่าเป็นอย่างไรบ้าง ได้รับคำตอบว่าปัจจุบันสองคนนั้นยากจนข้นแค้นอนาถาหาที่พึ่งไม่ได้ มีลูกชายไปบวชในพระศาสนาก็ไม่เคยกลับมาดูแลพ่อแม่ พอท่านได้ฟังดังนั้นก็น้ำตานองหน้า ภิกษุอาคันตุกะผู้มาเยือนก็เลยแปลกใจอ้าวท่านเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้ ท่านก็เลยบอกว่า ทั้งสองคือพ่อแม่ผมเอง ท่านก็เลยคิดว่าเราก็บวชมานาน แต่ก็ยังไม่บรรลุธรรม เราควรที่จะสึกไปดูแลพ่อแม่เพื่อจะได้ขึ้นสวรรค์บ้าง ท่านก็เลยมอบวัดแห่งนั้นให้ภิกษุอาคันตุกะผู้มาเยือนส่วนตัวท่านก็เดินทางกับ วัดพระเชตวัน ในระหว่างทางเป็นทางสองแพร่ง เส้นหนึ่งไปเมืองสาวัตถีเส้นหนึ่งไปวัดพระเชตวัน ท่านก็เลยคิดว่า เราควรที่จะไปเข้าเฝ้าพระศาสดาก่อน พระศาสดากว่าจะอุบัติได้แต่ละพระองค์นั้นยากยิ่ง พ่อแม่ของเราเราเกิดมาชาติไหนก็มีพ่อแม่เป็นแดนเกิดเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีพ่อแม่เป็นแดนเกิดแต่พระศาสดานั้นกว่าจะอุบัติได้แต่ละพระองค์นั้นยากยิ่ง ก็เลยตัดสินใจไปเข้าเฝ้าพระศาสดา พระพุทธองค์ท่านมีญาณหยั่งรู้ นะภิกษุลูกชายของเศรษฐีไปปรากฏในข่ายพยานของพระองค์ พระพุทธองค์ก็ได้แสดงธรรมเรื่องความกตัญญูกตเวทีว่าเป็นพระก็สามารถที่จะดูแลพ่อแม่ได้ พอท่านได้ฟังดังนั้นก็คิดว่า เราไม่สึกแล้วนะตอนแรกคิดจะสึกพอได้ฟังธรรมะพุทธองค์ก็ไม่สึกแล้ว ก็เลย ไปบิณฑบาต พอได้อาหารพอสมควรแล้วก็ เดิน ตามหาคุณพ่อคุณแม่ ก็ไปเจอพ่อกับแม่นั้นกำลังขอทานเขากิน นะท่านก็ไปเดินอยู่ ไปอยู่ตรงหน้าพ่อกับแม่ ในฝ่ายพ่อแม่นั้นก็สายตาฝ้าฟางอายุก็มากนะเจ็ดสิบแปดสิบ สายตาฝ้าฟาง ฝ่ายแม่ก็บอกพ่อเข้าไปดูซิ พระมาอะไร พ่อก็ขยับไปดูใกล้ๆแล้วบอกว่านิมนต์พระคุณเจ้าไปบ้านหลังถัดไปเถอะ พวกฉันไม่มีอะไรจะใส่บาตรให้หรอก นิมนต์อยู่หลายครั้ง พระท่านจำได้นะแต่พ่อแม่เนี่ยจำไม่ได้ แม่ก็เลยว่าตาเข้าไปดูใกล้ๆสิพอเข้าไปดูใกล้ๆมองตากัน ก็จำได้ว่าเป็นลูกชายของตนเอง พ่อแม่ก็เลยดีใจมากเข้ามากอดลูกชายลูกชายก็ดีใจทั้งสามก็ร้องไห้ กอดกันด้วยความดีใจ ต่อมาภิกษุลูกชายของเศรษฐีท่านก็บิณฑบาต เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ นะ วันไหนได้อาหารน้อยท่านก็ไม่ได้ฉันนะ วันไหนได้เยอะท่านก็ ให้พ่อแม่รับประทาน เหลือจากพ่อแม่รับประทานท่านจึงจะได้ฉัน วันไหนได้น้อยก็ไม่ได้ฉันเลย ให้พ่อแม่รับประทาน จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นหลายเดือนเข้าท่านก็เป็นโรคผอมเหลือง ไม่ได้กินข้าวกินเยอะกินหน่อยย่าย ต้องให้พ่อกับแม่กินก่อนเหลือจากเศษพ่อเศษแม่จึงจะมากินไหม นะ ได้ ผ้าจีวรได้อย่างมากสิก็มาตัดเป็นเสียผ้าให้พ่อแม่ใส่ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นหลายเดือนเข้าภิกษุเพื่อนก็เลยถาม ท่านไปทำอะไรมาทำไมถึงผอมจัง แต่ก่อนท่านร่างกายเปล่งปลั่ง งดงามแต่ตอนนี้ท่านผอมแห้งแรงน้อย ท่านไปทำอะไรมา ท่านก็เลยบอกว่าผมไม่ค่อยได้ฉันอาหาร ทำไมท่านจึงไม่ฉัน เพราะผมต้องนำอาหารบิณฑบาตให้พ่อแม่รับประทานก่อน เหลือจากพ่อแม่รับประทานผมจึงจะได้ฉันบางวันก็ได้มากบางวันก็ได้น้อย ภิกษุเพื่อนก็เลยตำหนิภิกษุลูกชายของอดีตเศรษฐี อย่างแรงว่าท่านทำอย่างนั้นได้อย่างไร ท่านนำอาหารที่ญาติโยมศรัทธาเลื่อมใสไปให้คฤหัสถ์ได้อย่างไร ก็เลยนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสเรียกลูกชายของอดีตเศรษฐีมาถามดู จริงไหมที่เธอนำอาหารที่ญาติโยมศรัทธาเลื่อมใสไปให้คฤหัสถ์ ท่านก็ตอบว่าจริงพระเจ้าค่ะ แล้วคฤหัสถ์คนนั้นเป็นใคร ท่านก็ตอบว่า พ่อกับแม่ผมเองพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ หายบ่ยาย หายบ่ เพื่อได้ว่าหาย สิหายบ่ พระพุทธองค์ตรัสว่าสาธุสาธุสาธุ เธอทำถูกต้องแล้วเธอทำถูกต้องแล้ว หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้แสดงธรรมเรื่องสุวรรณสามชาดก เป็นเหตุให้ภิกษุลูกชายของอดีตเศรษฐีดวงตาเห็นธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี